สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกแยกสระกัน แบบฝึกหัดของเด็กๆ เขียนลงไปในสมุดรายวิชาภาษาไทยค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กม แม่กมมีมอม้าสะกด งานของเด็กๆคือโยงเส้นไปหาสระ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าแต่ละคำที่กำหนดให้แยกสระออกมาแล้วจะเป็นสระอะไรไปดูกันค่ะ ยอแอมอแยม อ่านว่าแยม คำนี้ผสมกับสระ สระแอนั่นเอง กอเอมอเกม อ่านว่าเกม ผสมกับสระเอ ดอโอมอโดม อ่านว่าโดม ผสมกับสระโอ รอเอียมอเรียม อ่านว่าเรียม ผสมกับสระเอีย ปอเอือมอเปือม อ่านว่าเปือม ข้อนี้ผสมกับสระเอือ ถอแอมอแถม อ่านว่าแถม ผสมกับสระแอ จอเอียมอเจียม อ่านว่าเจียม ผสมกับสระเอีย อโอมอโอม อ่านว่าโอม ผสมกับสระโอ สำหรับวิชาภาษาไทยของเด็กๆวันนี้ฝึกแยกสระนะคะ เด็กๆไปเขียนงานในแบบฝึกหัด เขียนลงในสมุดรายวิชาภาษาไทย ส่วนตัวอย่างงานของเด็กๆ คุณครูจะลงให้ในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ